มันไม่ง่ายหรอกครับกับคนหนึ่งคนที่เดินทางร่วมกันมาเกือบสิบสองปีถามว่ารักไหมหนูมั่นใจว่ากวางรักหนูร้อยเปอร์เซ็นถามว่าหนูรักกวางไหมหนูก็ตอบได้เลยว่าหนูก็รักกวางร้านเปอร์เซ็นชีวิตคู่มันคือคนสองคนเท่านั้นก็ถูกแต่สำหรับหนูมันไม่ใช่ถ้าหนูจะ ไปทางความรักของหนูอย่างเดียวหนูก็จะดูเห็นแก้ตัวกับครอบครัวหนูไปหน่อยหรือถ้าหนูจะดูแลแม่อย่างเดียวญาติพี่น้องอย่างเดียวไอ้คนข้างตัวหนูมันก็ไม่ได้เวลาในส่วนที่มันจะต้องได้ไงบางทีบางครั้งการเป็นคนกลางมันลำบากใจนะมันเป็นกระโถนทองโลมันเป็นเหมือนกระปลูกอมสินที่มันไม่ได้เก็บตังค์อ่ะมันเก็บความทุกข์ของแต่ละคนไว้เพื่อไม่ให้แต่ละคนทะเลาะกันเพื่อไม่ให้แต่ละคนกินแหนะแข่งใจกันคนกลางแม่งเหนื่อย หนูรับไว้ไม่ไหวหนูเอาไว้คนเดียวไม่ได้หนูก็บอกหนูไม่อยากให้กวางมานั่งเสียเวลากันหนูหนูจะต้องเคลียร์เหล่านี้อีกเมื่อไหร่นะมึงลองมาเป็นกูทุกปีถึงแล้วมึงจะรู้ว่ากูเจออะไรบ้างไอคนที่ด่าดหนูเนี่ยคือมันไม่ใช่เรื่อง,ม,ม,องมันไม่ใช่เรื่องง่ายหรอกครับกว่าที่เราบางคนก็โอเคหนูเข้าใจแหละในในในเพจ เวลาดาราเขาไปเพจดาราที่เขาแบบเอาไปลงกันอย่างเงี้ยก็วิพา์ <Contract> วิจารณ์กันสนุกปากก็ด่ากันไปด่าก,กันมาแบบทับถมหนูก็ไม่เป็นไรครับหนูยินดีนะครับหนูหนูพร้อมที่จะให้ทุกคนนะฮะทับถมหรือว่าจะด่าหรือจะอะไรก็แล้วแต่นะฮะเอาตามสบายนะครับเอาตามสนุกปากเลยนะครับอยากจะอยากจะพูดอยากจะด่าหนูอยากจะอะไรอย่างเงี้ยก็ตามสบายนะครับ แต่หนูจะบอกว่ามันมันไม่ง่ายหรอกครับกับคนหนึ่งคนที่เดินทางร่วมกันมาเกือบสิบสองปีนะครับหนูรู้จักกวางตั้งแต่อายุยี่สบามจนกวางสามสิบห้านะครับสิบสองปีกว่าหนึ่งทวศวรรษที่เรารู้จักกันมามันไม่ง่ายหรอกครับนะครับมันยากตรงที่ว่า เราเราคือหนูไม่อยากให้เขาแหมพูดอย่างนี้มันก็ดูตอแหลมันจะดูว่าตอแหลมันก็ไม่ได้ตอแหลอ่ะคือหนูคือรู้สึกว่า mindset หรือวิธีคิดมันไม่ตรงกันหนูต้องยอมรับตรงๆว่าหนูเนี่ยเป็นคนที่หนูเกิดมาพร้อมกับภาระหนูเลือกที่จะรับผิดชอบมันนะฮะเลือกที่จะรับผิดชอบครอบครัวนะครับเลือกที่จะดูแลแม่ดูแลพี่ชายคนโตที่แบบเออ,อเอออ้องอ้องพูดไม่รู้เรื่อง แล้วก็อ,กอ,กอีกอีกอีกหลายหลายคนที่หนูรู้สึกว่าหนูต้องต้อง,อ,งอบอุ้มแบกรับภาระเขาไว้นะครับคือคนที่อยู่ข้างหนูอะมันก็กดดันแหละนะครับมันก็กดดันพอสมควรคนที่อยู่ข้างหนูคือบางทีบางครั้งมันก็พอเราได้รับแรงกดดันหรือภาวะต่างๆอะไรเงี้ยมันก็จับกลายเป็นว่าหนูก็จะ เป็นหนูก็จะแบบพูดจาแรงๆอะไรเงี้ยใส่ผู้หญิงซึ่งมันมันไม่ดีหรอกมันหน้าตัวเมียมันดูแบบมันดูเป็นผู้ชายหน้าตัวเมียเวลาไปด่าไปด่าผู้หญิงหรือไปตะคอกใส่ผู้หญิงเงี้ยซึ่งหนูไม่อยากทําหนูไม่อยากเป็นแล้วมันก็แบบจะพูดยังไงอ่ะมัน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 ไม่มีอะไรดีอ่ะหนูก็รู้สึกว่าเอ้ยบางทีบางครั้งเราเลือกแล้วว่าที่จะเป็นแบบนี้ย กวางไม่ได้ผิดนะน้องกวางไม่ได้ผิดนะครับเขาก็มีม i ย d จ e ของเขาแน่นอนวิธีของแต่ละคนที่ถูกเลี้ยงดูมามันคนละอย่างเขาก็ถูกเลี้ยงดูมาแบบหนึง่งซึ่งหนูไม่ได้โทษนะหนูก็ถูกเลี้ยงดูมาอีกแบบหนึง่งซึ่งมันก็เป็นชีวิตใครชีวิตมันนะครับแต่คนสองคนที่จะตัดสินใจใช้ชีวิตร่วมทางเดินกันน่ะมันก็บาง บางคู่หรือบางคนบางครอบครัวคิดว่าเฮ้ยโลกภายนอกไม่สนใจไม่ไม่ไม่เกี่ยวชีวิตคู่มันคือคนสองคนเท่านั้นก็ถูกแต่สำหรับหนูมันไม่ใช่นะครับสำหรับหนูมันไม่ใช่นะครับหนูก็เลยรู้สึกว่าหนูไม่อยากให้เขาเสียวเวลากับหนูนะครับคือถามว่ารักไหม หนูมั่นใจว่ากวางรักหนูร้อยเปอร์เซ็นต์หนูรักกวางไหมหนูก็ตอบได้เลยว่าหนูก็รักกวางร้านเปอร์เซ็นต์หนูขอบคุณคือบางทีบางครั้งการที่หนูพิมพ์อะไรลงไปในในเป็นตัวทั้งตือมันพูดไม่หมดหนูขอบคุณความรักที่กว่างมาให้หนูนะมันเป็นความรักที่แบบเออเป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่แบบรักผู้ชายกระจกกระจกคนหนึ่งโดยที่แบบไม่ได้สนว่าเออหนูจะ รวยจะจนหรือจะอะไรเขารักเราเพราะเราเป็นเราแล้วเขาก็ตื้อสัตย์กับเราแล้วหนูรู้สึกว่าหนูหนูขอบคุณความรักที่กวางมีให้หนูแต่อย่างที่บอกแหละถ้าหนูจะไปทางความรักของหนูอย่างเดียวครอบครัวหนูหนูก็จะดูเห็นแก้ตัวกับครอบครัวหนูไปหน่อยก็แม่หนูก็ยังไม่ตายถูกไปละหรือถ้าหนูจะดูแล แม่อย่างเดียวญาติพี่น้องอย่างเดียวไอ้คนข้างตัวหนูมันก็ไม่ได้เวลาในส่วนที่มันจะต้องได้ไงบางทีบางครั้งการเป็นคนกลางมันลำบากใจนะใครใครที่รู้ว่าเป็นคนกลางแล้วเป็นยังไงอจะรู้ดีแต่หนูไม่ได้คนกลางแค่แค่แม่กับเมียหนูเป็นคนกลางของทุกๆฝ่าย หนูเลือกที่จะอายยกตัวอย่างให้ฟังบางคนพูดหนึ่งสองสามสี่ห้ามาหนูเลือกที่จะพูดแค่หนึ่งสองสามเรื่องดีไอ้สี่ห้าที่เขาด่าเขาตำหนิมาหนูเลือกที่จะเก็บไว้เองอ่ะก็รู้สึกว่าอยากให้คนรอบตัวเราอ่ะมันรักกันคือหนูคิดแค่นั้นเองหนูไม่ได้หวังว่าชีวิตมันจะต้องคือหนูก็กว้างนี่มีอะไรที่เราเราคิดเราฝันไว้ว่าจะทําด้วยกันเยอะมาก แต่หนูเหนื่อยคือแม่หนูกลับมาเป็นมาเป็นโรคคนแก่อ้ืนอีกครั้งหนึ่งมันหายไปเกือบเกือบสิบปีพอมีเรื่องก,กระทบกระเทือนจิตใจก็คือพี่ชายโคนโตกลับมาก่อนโควิดพี่ชายโคนโตหายจากบ้านตาบูมไปสี่ปีพี่ยศพ่อไอจอบเนี่ยข้าวตักเม็ดไม่เคยเอามาให้แม่ขนมตะก,ก้อนหนึ่งไม่เคยมาให้แม่กินหายไปเลยสี่ปี กลับไม่จริงเออพูดรู้เรื่องถามคําตอบคําถามคําตอบคําหนูก็อ้าเป็นอะไรตั้งแต่ก่อนโควิดจนวินาทีเนี้ยพี่ชายคนโตหนูพูดกับหนูไม่ถึง100ร้อยคำกินข้าวยังกินแล้วแม่แป้งนาะหนูเคยพาไปหาหมอที่แด็แพทย์นว่าพี่ยอเอาแบบชาชนมาหน่อยก็น่าอถดไปเขาก็ถามหนูไปไหนไปหาหมอ ็ถามหนูว่าใครเป็นไรก็พี่ไงหนูอยากให้พี่ไปหาหมอ,อพี่ไม่เป็นไรเอา้าไม่เป็นไรแล้วมึงไม่พูดกับกูอะเมื่อก่อนเนี่ยตอนนี้เข้าวงการใหม่ใหม่มึงก็งงงขับรถให้กูมึง,มงเป็นผู้จัดการส่วนต,ตัวกูพ่ยศถ้าคนรู้นัเก่าจะรู้จักดีผมยศออนลมาลัยเนี่ยพี่ชายคนโตหนูเนี่ยติดต่อง,งานขับรถทุกอย่างเคยขับรถแกมี่รับตรงฟุกไอ้น้ำรับตรงพี่เบดทงชัยไม่ตาย แล้วทาไมอ่ะจู่ๆทาไมพี่พี่พี่พูดกับหนูไม่ได้มันก็ไม่พูดทุกวันนี้ก็ไม่พูดใช้จิตประจำวันง่ายมากตื่นเช้ามากินข้าวดูทีวีมานอนตลาดหน้าบ้านเที่ยงเข้าไปกินข้าวออกมานอนตลาดหน้าบ้านเย็นเข้าไปกินข้าวดูทีวีนอนตื่นเช้ามากินข้าวออกมานอนตลาดหน้าบ้านเที่ยงเข้าไปกินข้าวนอนออกมานอนตลานตลาดหน้าบ้านคือ หนูก็ไม่เข้าใจว่าหนูหนูคงไปทไําเวรทากรรมอะไรไว้เยอะแหละนะครับแล้วถามว่าถ้าหนูไม่เลี้ยงใครจะเลี้ยงอะ่ะพี่ชายคนโตหนูอะ่ะหนูถามแค่เนี้ยหนูจะให้มันไปนเป็นคนบ้าบาบอข้างถนนเงี้ยหรอหนูทําไม่ได้ไงพี่หนองไงมันฆ่ากันไม่ตายขายกันไม่รอดคนอื่นเป็นยังไงไม่รู้แต่หนูเป็นแบบนี้ไง แล้วหนูก็เครียดแม่กลับมาเป็นโรคคนแก่เลยเที่ยงคืนตีหนึ่งไปนอนไปนั่งจะหยุดบ้านคนอื่นเขาจนเขาต้องโทรมาน้องโก้มาหับแม่กลับบ้านได้ไหมหนูก็ต้องให้แม่กลับมากินยาอีกครั้งพอแม่กินยาก็เหมือนคนละงปะัะสาะก็แบบก็ได้น้องนิวได้หลานสาวได้ไอจ๊อบหลานชาย ช่วยดูแลเพราะหนูก็อยู่สวนคืออย่างที่หนูพิมพ์ไปในในข้อความน่ะหนู่เลือกที่จะเป็นแบบนี้มาตั้งแต่เด็กๆตั้งแต่อายุสิบสามตั้งแต่ออกจากโรงเรียนมาเลือกที่จะรับผิดชอบครอบครัวมาเลือกที่จะผักดันครอบครัวให้มันให้มันหนีจากคาว่ายากจนจนทุกวันเนี้ยแต่ละคนก็มีอาชีพ นูโชคดีที่หลานเรียนจบสามคนแล้วสะหลานก็มีอาชีพคือการรับผิดชอบมันสิ้นสุดแค่แค่ช่วงหลานแหละช่วงเหลนมันก็เรียงดูกันเองแต่คือมันก็มันก็ยังมันลำบากเปิดร้านข้าวมันไก่ให้พี่แจคนกลางกับพี่ตะไพตึกข้าวมันไก่อะถ้าเช่าเขา แล้วเดี๋ยวปีๆมันขึ้นค่าเช่าเวลาขายดีแล้วเขาก็จะมาขายเองเขาจะมีปัญหาซื้อแม่งเลยสองครูหาหลังละเจ็ดล้านเก้าให้พี่สะพ้ายพี่ชายคนกลางขายวันดีคืนดีหึงกันเคลี่ยงจานเคลื่ยงมีดกันกลางร้านลูกค้าที่เฮียเลยจะมาแดกแล้วก็บ่นน้องช่วงนี้ไม่มีลูกค้าพ่อมึงตายไอ้เฮียมึงเคลี่ยงจานเคลื่ยงทะเลาะก,กันในร้านใครจะมาแดกเขาเป็นไก่มึง ตุท้ายทะเละถ้าพี่พยายามอยู่พี่ไม่อยู่เลิกอ่ะก็ถามใจยังไงมึงจจยังไงพี่อยากคนกลางก็ต้องกลับไปยวงทองกลับไปยวงทองตอนแรกก็ไม่มีโทรศัพท์ก็เป็นปกติแค่โทรเข้าโทรออกพอโทรศัพท์มีไลน์แฮะโดนคอนเทนเตอร์หลอกเงินไปสองแสนกว่าบาทเอาโฉนดที่บ้านแม่ไปจำนำไปจำหนองหลานสาวโทรมาอ่า พ่อเอาถนดบ้านย่าไปจำจำนองนะเพราะว่าโดนคอนเทนเตอร์หรอกคุณตอไอ้ย้ยกูก็ต้องไปถ่ายมากูก็ต้องเอาออกมาคือแบบใครที่มันด่าอยู่ในโลกโซเชียลอะมึงลองมาเป็นโคติตกสักปีนึงก็ได้ไม่ต้องเป็นวันหรอกไม่ต้องมาเป็นแค่แบบไม่ต้องเป็นตลอดชีวิตหรอกมึงลองมาเป็นกูสักปีนึงแหละแล้วมึงจะรู้ว่ากูเจออะไรบ้าง มึงลองมาเป็นกูทุกปีหนึ่งแล้วมึงจะรู้ว่ากูเจออะไรบ้างไอคนที่ด่าหนูเนี่ยปีนี้หนูเข้าสี่สิบห้ากว่ากูจะโตมากกว่ากูจะมีอายุสี่สิบห้าไมึงด่าเพราะพวกมึงด่าเพราะมึงท่มถุยกันเนี่ยกูผ่านอะไรมาบ้างกูเจอว่าถ้ามึงเป็นกูพวกมึงทำไม่ได้แบบกูหรอกหนูมั่นใจไอคนที่ด่าหนูเนี่ย ไปพิจิพานมาหนูต้องกินยาเนี่ยหนูเอายามามันมียานอนหลับกับยาคลายเครียดหนูไปหาหมอหนูต้องกินยานอนหลับยาคลายเครียดหนูกลัวหนูจะฆ่าตัวตายยิ่งใหญ่หนูบอกตรงหนูเครียดหนูปวดหัวมีวันที่หนูเข้าโรงพยาบาลแล้วหนูหนูบอกว่าน้ําเกลือมันหลุดอ่ะหนูบอก หนูโทรหาต่อยหนูโทรหาพยุนบอกหนูไม่ไหวหนูยอมหนูยอมแล้วคือเรื่องราวทั้งหมดมันไม่ได้ผิดดีกว่ามันผิดที่หนูแหละคือหนูไปดันทุรันหนูไปดันทุลังหนูไปอยากจะมีความรักแบบนี้ตั้งแต่แรก นูคิดว่าหนูเอาอยู่หนูก็ดันทุลังยอมรับเก็บเป็นกระปุกอมเส้นที่เก็บความทุกข์ไว้คนเดียวใครพูดอะไรไม่ดีมาอ้าวพ่อแม่พูดถึงบางทีแม่พูดถึงกวางไอ้หนูทำไมไฟางมันตื่นสายหนูต้องบอกอ๋อเมื่อคืนกวางเขาตอบแอดไอ้ตอบลูกค้าส่วนสนุกแม่บางทีแม่ไม่เข้าใจซึ่งซึ่งทํางานตอนคืนหนูก็ต้องอธิบายให้แม่เข้าใจแม่กวางเขาก็เหนื่อยนะแม่ คือปัญหาแม่ผัวลูกทศภัยมันมีกันทุกบ้านแต่หนูเนี่ยมันเป็นกระโถนทองพระโลงมันเป็นเหมือนกับปลูกอมตินที่มันไม่ได้เก็บตังค์อ่ะมันเก็บความทุกข์กกกของแต่ละคนไว้หนูเก็บความทุกข์ของแต่ละคนไว้เพื่อเพื่อไม่ให้แต่ละคนทะเลาะกันเพื่อไม่ให้แต่ละคนกินแหนะแข่งใจกันหนูกเก็บไว้คนเดียวพูดแต่เรื่องดีๆแม่กวางตื้อนี่มาฝากกวางแม่ให้กวางเข้าไปเอาไอ้นี่ที่บ้านอยากให้ทุกคนรักกัน หลานพี่ชายเป็นคนที่ประสารทุกอย่างคนกลางแม่งเหนื่อยจริงเขาบอกว่าไอ้พวกที่ด่าหนูในเน็ตเนี่ยที่ดด่าหนูในเฟซเนี่ยมึงลงมาเป็นู้ติทักปีนึงอะมึงจะรู้มึงจะแทบจะกราบตีกูเลยกูจะบอกให้ที่สวนสรุปแคทตัดหนูถามไปเองมาถามไ้เพชรในลูกน้องหนูเนี่ยหนูนั่งคุยกับมันอะ มันผิดไหมที่กูพูดอะเพรมันผิดไหมที่กูพูดอะเอ็มกูตื่นคนแรกกูตื่นเจ็ดโมงเช้าแปดโมงเช้ากูตื่นทุกก่อนคนอื่นพวกมึงตื่นเที่ยงครึ่งเข้างานบ่ายโมงบ่ายสองกูนอนตีสามตีสี่กูนอนคนทุกท้ายของสวนทุกคืนแปดคืนแปดปีที่ผ่านมาที่กูมาอยู่สวนเนี่ยกูเป็นอย่างนี้ทุกกูผิดไหมมึงดูกล้องวงจรปิดก็ได้สามร้อยสิบห้าวันเนี่ยมึงเอามันลื้อดูเลยว่ากูนอน นอกจากไม่ไหวจริงๆวันไหนไปทํางานมาเหนื่อยไม่ไหวจริงก็กินยาแล้วก็นอนบนเปลแล้วก็นอนแบบนอนจริงๆอ่ะบางทีน้องก็กั่งข้าวตั่งอะไรมาให้กิน <c oughs> มันเป็นดีเทลเยอะแยะมากมายช่างมาันเถอะแต่พี่เดี๋ยวว่าอย่างที่บอกว่าสิ่งที่หนูตัดสินใจทําแบบเนี้หนูอยากจะบอกให้ทุกคนหนูบอกอต่อยแหละหนูบอกพิยุทธ์แล้วก็บอกก็ขอโทษโกน้องแหละ โกน้องคือโกของกวางที่ที่หนูก็รักหนูจําได้ในวันแรกที่หนูเข้าไปขอคบกับกวางโกเขาเป็นคนไม่ค่อยดูทีวีโกเขาก็มองมองหนูแบบเป็นดาราหรอเขาถามหนูเป็นดาราเหรอหนูบอกครับหนูเป็นตลกครับหนูไม่ใช่ดาราเขาถามว่าน้องเพิ่งจบมาเนี่ยทําไมไม่เป็นเพื่อนกันก่อนหนูบอกว่าเพื่อนหนูมีเยอะแล้วครับ เราก็มุ่งแหละเอาจริงเราก็มุ่งเราเข้าไปขอเพื่อจะขอคบเพราะว่หนูเป็นคนที่แบบเวลาจะคบใครหนูเป็นคนไม่ได้แบบมาซัมติงซ้ำลองมาหนูเข้าตามตรอกออกตามประตูหนูอาจจะเป็นคนที่อายุแค่สี่ห้าแต่หนูหัวหนูก็เป็นคนสมัยโบราณเป็นคนที่แบบว่าเฮ้ยเราจะคบกับลูกกับหลานเขาผู้ปกครองเขาต้องรู้เป็นพี่น้องกันก็ได้หนูบอกพี่น้องหนูมีแต่ผู้ชายครับโกหนูมาวันนี้จะขอคบกวางถ้าโกจะอนุมัติ จะอนุญาตก็โอเคแต่ถ้าโกแม่อนุญาตก็ไม่เป็นไรครับหนูก็แยกย,ย้ายเพราะมันเพิ่งเริ่มต้นครับโกโกเขาก็บอกตลอดกวางอะ่ะโกโกไปห้ามกวางไม่ได้หรอกถ้ากวางมันรักกวางใหญ่จะครบโกไปห้ามได้ไหมละ่ะจากวันแรกที่โกก็ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได,ไได,ไได้ไม่ได้ชอบกิน้านหนูเท่าไหร่หนูรู้สิบสองปีหนูอยูกอ่กับครอบครัวจะรู้ตันันมาเนี่ยสิบสองปี หนูเป็นคนที่ชอบเอาชนะคนด้วยการกระทําหนูจึงมีคําพูดติดปากให้น้องๆฟังว่าการกระทําสําคัญกว่าคําพูดเสมอทุกวันนี้โกหนูเชื่อว่าโกรักัหนูมากแม่กวางรักหนูมากพี่ชายทั้งห้าคนของกวางรักหนูมากทั้งเจกทั้งอาอึมอาติมสิบสองปีหนูไม่เคยขาดตกบกพร่องอะไรมีงานอะไรหนูไปเทศกาลตุนจีนอะไรหนูว่างหนูไป ใครเตียไปฝังที่วงจุ้ยใส่ชุดขาวใส่หมวกอะไรหนูทําไม่เป็นหรอกหนูก็ไปใครยายบ้านทําอะไรหนูทาหมดหนูช่วยทาหมดหนูไม่ได้คิดว่าหนูเป็นดาราแล้ววันหนึ่งทุกคนก็รลักหนูแล้วก็เมตตาหนูก่อนแต่งงานอะหนูพูดตรงเนี้ยก่อนแต่งงานอะหนูไม่อยากแต่งงานด้วยซ้ำหนูบอกตรงหนูว่าเคยตัดสินใจที่จะแยกกับกวางอะก่อนแต่งงาน แต่พอหนูคิดถึงหน้าของแม่กวางคิดถึงหน้าโก้คิดถึงหน้าเจกอติมออมทุกคนทุกคนเขาักหนูอะ่ะมันเหมือนครอบครัวกันไปแล้วอะ่ะแลวหนูไม่อยากทําให้คนเหล่านั้นเสียใจหนูก็เลยว่าอ่ะโอเคมึงต้องเปลี่ยนไอ้โก้มึงทําได้เราไม่อยากให้คนเหล่านั้นผิดหวังไงก็แต่งทุกท้ายก็เออโอเคหลังแต่งงานมาหนูไม่เคยทะเลาะกับกวางเลยอะไรที่แบบ เมื่อก่อนหนูนู่นนี่นั่นหนูเดินหนีหนูบอกไม่ทะเลาะบอกไม่เอาก้เกจทะเลาะเหนื่อยก็เป็นคนกลายเป็นคนยอม,มคนไปจนสุดท้ายเนี่ยพอหนูมามีเรื่องนู่นเรื่องนี้เรื่องนี้เรื่องนั้นก็มาเรื่องแม่เรื่องพี่ชายเรื่องแต่งนานหนูรับไว้ไม่ไหวหนูเอาไว้คนเดียวไม่ได้หนูบอกหนูไม่อยากให้ความมานั่งเสียเวลากับหนูหนูจะต้องเคลียร์เหล่านี้อีกเมื่อไหร่นะเมื่อไหร่แม่จะตายเมื่อไหร่พี่ชายะจะตายคือคือหนูไม่อยากให้คน ให้คนที่มาอยู่ข้างหนูอ่ะหนูไม่อยากแค่์แม่ตัวเองไงหนูก็จ้ากจนดูแลแม่หนูไปจนลมหายใจสุดท้ายอ่ะเพราะฉะนั้นคนที่มายืนอยู่ข้างหนูอ่ะถ้าไม่เข้าใจอ่ะแม่งเหนื่อยแลวหนูก็เหนื่อยคือกวางไม่ได้ผิดนะหนูก็ไม่ได้ผิดหนูไม่รู้ถ้าจัด่าด่าหนูเพราะหนูเป็นผู้ชายนะครับแต่หนูไม่อยากให้ทุกคนไปหลกกวางกวางรักหนูมากหนูพูดตรงเนี้ยว่ากวางมอบความรักให้ผู้ชายคนหนึ่งได้หนูรู้สึกว่า หนูเคารพแล้วก็สตาในความรักของกวางนี่มีให้กับหนูมันไม่ได้มีมือที่ตรกที่สามไม่ได้มีอะไรอะไรต่างๆนไม่มีเลยมันแก้รู้สึกว่าหนูะนูหนูรับไว้ไม่ไหวกันแล้วนี่หนูรับความรู้สึกของตัวเองไว้ไม่ไหวแล้วก็หนูเหนื่อยอยากให้ทุกคนเข้าใจแหละ การที่หนูเอามาบอกหนูอยากให้ทุกคนเข้าใจแต่ถ้าคนยังไม่เข้าใจก็ไม่เป็นไรน่านจะด่าหนูด่าได้ครับไอ้ควายไอ้เฮียไอ้เตียเต้ยสัตว์ไอ้เลวด่าได้หมดนะฮะหนูลูกผู้ชายครับนะฮะการเวลามันจะเป็นเครื่องพิสูจน์ว่าสิ่งที่หนูพูดอะมันจริงหรือเปล่านะครับความจริงพูดวันนี้ก็คือความจริงครับอีกสิบปีมันก็คือความจริงเพราะนั้นก็ อยากให้ทุกคนเข้าใจแหละอยากให้ทุกคนให้กําลังใจทั้งหนูแล้วก็น้องกว่างด้วยหนูไม่รู้หรอกอนะโคตจะเป็นยังไงจริงๆนะครับหนูไม่รู้านาโคตจะเป็นยังไงแต่ตอนนี้หนูแค่รู้สึกว่าเหนื่อยนะ แถลงข่าวไหมไม่เป็นไรครับบางทีบางสิ่งบางอย่างทําลงไปมันก็ยิ่งตอกย้ําฝ่ายหญิงว่าให้ว่ามันยิ่งเจ็บไหมเอาเป็นว่าถ้าคนถ้าคนเข้าใจก็ขอบคุณแต่ถ้าคนไม่เข้าใจก็เอาที่สบายใจนะครับขอบคุณทุกคนแล้วกันครับขอบคุณทุกความรักความเมตตาที่มีให้นะครับอยากให้เข้าใจเหตุผลนะ่ะ อยากให้เข้าใจเหตุและผลของมันนะครับหนูไม่รู้หรอกครับอนาคตไม่จะเป็นยังไงหนูแค่รู้สึกว่าหนูอยากทำสิ่งที่หนูต้องรับผิดชอบรอบตัวหนูเนี่ยให้มันดีก่อนนะครับแค่หนูอยากจะมาบอกตรงนี้แหละว่าเออสิ่งที่เกิดขึ้นมันไม่ได้มันไม่ได้ไม่อยากให้ทุกคนไปไปว่าฝ่ายหญิงหรือไปว่ากวางอะไรเงี้ย กวางน่ารักมากครับแล้วหนูไม่รู้เหมือนกันว่าหนูจะหาผู้หญิงที่รักผู้ชายคนหนึ่งได้มากเท่ากวางหรือเปล่าในชีวิตนี้หนูไม่รู้นะว่าหนูจะหาเจอหรือเปล่านะฮะแต่หนูมั่นใจว่ากวางรักหนูล้านปเปอร์เซ็นต์นะครับจากการที่เราใช้ชีวิตเดินทางร่วมกันมา,มาร่วมสิบสองปีตั้งแต่กวางยี่สามครับจนกวางสามสิบห้าเราได้รู้เราได้เห็นกันกันทุกอย่างทุกกรรมพืช รัรถามว่าหนูรักไหมหนูรักเขานะแล้วหนูก็เชื่อว่าเขาก็รักหนูร้อยเปร์เซ็นตนะครับแต่พี่เดี๋ยวว่าอย่างที่บอกแหละครับว่ามันบางสิ่งบางอย่างมันมันมันกดดันตัวหนูเองแล้วก็แล้วก็หลายๆยอย่างทำให้หนูรู้สึกว่าหนูไม่มีเวลาให้เขาด้วยแล้วก็มันหลายอยางครับก็คุยกันนะครับ ขอบคุณขอบคุณทุกคนนะครับที่ที่ให้กําลังใจหนูขอบคุณทุกคนที่รักแล้วก็เมตตาหนูนะครับอยากให้ทุกคนให้กําลังใจน้องกวางเยอะๆเพราะว่าเขาเป็นผู้หญิงนะครับเอาจริงๆนะครับเขาเสียหายมากกว่าหนู <laughs> หนูเป็นผู้ชายนะครับ <laughs> ขอบคุณนะครับขอบคุณที่โดเนเมาให้ขอบคุณมากครับ <laughs> ไม่เป็นไรนะครับ <laughs> <laughs> อยากให้ทุกคนก็ให้กำลังใจกวางแหละครับ ก็อนาคตก,าก็ไม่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 แน่ครับไม่แน่แต่ช่วงนี้หนูแค่รู้สึกว่าหนูเหนื่อยกับกับสิ่งที่อยู่รอบตัวแล้วก็รู้สึกว่าอมหนูไม่อยากทําร้ายใจิตใจเขาอ่ะเวลาหนูเหนื่อยเหน่อยนูเป็นคนที่แบบอีโก้สูงหนูพูดตรงตรหนูเป็นคนที่อีโก้สูงเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมั่นใจในตัวเองสูงมากเวลาหนูเหนื่อยเหนื่อยแล้วหนูชอบสะบัดคาหยาบใส่ผู้หญิงซึ่งมันมันไม่ดีหรอกครับมันดูหน้าตัวเมียมันดูแบบ มันดูเฮี้ยไปหน่อยซึ่งหลังจากทําทุกครั้งกลับมานั่งคิดหนูก็หนูก็รู้ตึกนะนกูทําไปทําไมวะทําเพื่ออะไรวะแต่เวลาหนูโมโหแล้วหนูเอาตัวเองไม่อยู่แล้วเมื่อใดที่หนูอยู่ในภายภาวะความกดดันแบบนั้นหนูก็จะทามันอีกหนูก็รู้ตึกว่าหนูไม่อยากทาร้ายจิตใจเขาแบบทําแล้วทําเล่าทําแล้วทําเล่าทําแล้วทาเล่ามันมันดูไม่ดีอะครับเขาพูดตรงตรงอันนี้พูดตรงตรง,ตรงเลยแบบไม่มีอะไรตรงกว่านี้แล้ว นะครับไปถามกว้างก็ได้ครับเพราะที่สิ่งที่หนูพูดจริงไหมนะครับไม่มีอะไรตรงหมดนี้แล้วนะครับเพราะอย่างที่บอกครับเราก็โตแล้วแหละนะฮะเราพอที่จะมีวิธีคิดอะไรที่เป็นของตัวเองแต่หนูไม่เคยทําร้ายผู้หญิงนะครับไปถามไปถามกว้างได้ครับหนูไม่เคยทําร้ายผู้หญิงนะครับแต่มีนะฮะคำพูดแบบ ตะคอกหรืออะไรแบบรู้สึกว่าให้มันเจ็บช้ำน้ำใจยังมีนะครับแต่หนูไม่เคยทํำร้ายผู้หญิงนะครับก็อยากให้ทุกคนให้กําลังใจน้องกวางแล้วก็ขอบคุณทุกความรักความเมตตาขอบคุณทุกความห่วงใยที่มอบให้กับหนูมานะครับหนูหวังน่อนูะผ่า,านมันไปได้นะครับก็อยากให้ทุกคนให้กําลังใจทั้งน้องกวางนะครับส่วนหนูไม่เป็นไรครับหนูดูแลตัวเองไ,ไ,ได้นะครับ